ในวันที่ลงคลิปเนี้ยคือวันที่ เก้า พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า มันเป็นวันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลและนี่ก็คือพรีเมียร์ลีกเกมแรกของฤดูกาลนี้ที่ สอง ทีมเนี้ยได้มาเจอกัน ถึงแม้ฟอร์มของทั้งคู่ในตอนเปิดฤดูกาลจะกระท่อนกระแท่นไปหน่อย แต่ถ้าได้เจอกันเมื่อไหร่เกมมันก็สนุกแน่นอน ภาพจำสำหรับผมเวลา สอง ทีมเนี้ยเจอกัน มันไม่ใช่เกมใดเกมหนึ่งที่นึกออก แต่มันคือภาพจำในตอนปีที่แย่งแชมป์ที่ดุเดือดและก็สมศักดิ์ศรีที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกก็คือในฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ในปีนั้นน่ะมีแค่ สอง ทีมเนี้ยที่ท้าชิงกันจริงๆ คือหวดกันแบบฟัดสู้ฟัดแล้วก็ไม่มีใครยอมใคร แล้วก็ลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้าย และคลิปเนี้ยผมก็จะมาเล่าเรื่องราวในปีนั้นให้ฟัง เราต้องย้อนกลับไปในฤดูกาลปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด กันก่อน ก็คือก่อนปีที่จะคุยกัน คือตอนนั้นอ่ะพรีเมียร์ลีกเพิ่งถูกเป๊ป กวาร์ดิโอล่าสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมา ด้วยการทำได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม แล้วก็ยิงไป หนึ่งร้อยหก ประตู แล้วก็เสียประตูน้อยที่สุดเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ลูก และนี่ก็คือการประกาศว่านี่คือฟุตบอลยุคใหม่ที่ทีมในพรีเมียร์ลีกอ่ะต้องเจอ แล้วก็ต้องหาทางรับมือ และอีกฟากหนึ่งของประเทศ JurgenKlopp ก็เริ่มวางแผนที่จะล้มอาณาจักรนั้นลง ก่อนปีนั้นลิเวอร์พูลเพิ่งแพ้รอบชิงชนะเลิศฟุตบอล ยู ซี แอล ให้กับเรอัลมาดริด แต่มันก็คือความพ่ายแพ้ที่เปิดตาพวกเขาว่าลิเวอร์พูลตอนนั้นก็เริ่มใกล้กว่าเดิมแล้ว และในลีกอ่ะพวกเขาก็จบอันดับที่ สี่ โดยที่เกมรุกอ่ะเป็นรองแค่แมนซิตี้ คือลิเวอร์พูลยิงไป แปดสิบสี่ ลูก แต่ตอนนั้นซาร่าก็ประกาศทั้งลีกแล้วว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่ง โดยที่เป็นดาวซัลโวของลีกยิงไปถึง สามสิบสอง ลูก และก็มีส่วนร่วมในทุกประตูถึง สี่สิบสอง ลูกลิเวอร์พูลรู้ดีว่าปัญหาของพวกเขาคือเกมรับ โดยเฉพาะผู้รักษาประตู แล้วก็กองกลางตัวตัดเกม ในซัมเมอร์นั้นเขาก็เลยเสริมทีมแบบตรงจุด แล้วก็ปิดรูรั่วทุกปัญหา ก็คือไปคว้าอลิซองเบเกอร์แก้ปัญหาผู้รักษาประตู แล้วก็มีฟาบินโยเสริมสมดุลแดนกลาง แล้วก็มีเกตากับชาคิลี่เข้ามาเสริมด้วย ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เสริมอะไรมาก และพวกเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ ก็คือริยัดมาเลสเพียงแค่คนเดียว ปีนั้นนะพวกเขาตั้งเป้าไว้ว่ารักษาความสมบูรณ์ของทีมแบบให้ได้นานที่สุดก็น่าจะเพียงพอ และในมุมของเป๊ปเขาก็รู้ดีว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่การป้องกันแชมป์ปกติ แต่มันคือการป้องกันบัลลังก์ให้ได้ ผมต้องขอพูดถึงตัวผู้เล่นโดยรวมมันก่อน เผื่อว่าใครจำไม่ได้ ในฝั่งแมนซิตี้ของเป๊ปอะตอนนั้นน่ะคือทีมที่ทุกชิ้นส่วนเข้าใจระบบเดียวกัน จากหลังถึงหน้าเนี่ยทุกคนมีบทบาทในเกมรุกทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นอเดซอนที่เป็นผู้รักษาประตูแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง แนวรับก็คือลาป็อกวอลเกอร์สโตนแล้วก็กอมบานีเป็นแกนหลัก ส่วนกองกลางก็คือเฟร์นันดินโยเบร์นาโดซิลบา ดาบิดซิลบา แล้วก็เควินเดบอย ส่วนแนวรุก สาม ตัวที่โหดๆเลยก็คือสเตอร์ลิงซาเน่แล้วก็กุนอากูเอโรแล้วก็เสริมด้วยริยัดมาเลสแล้วก็เชซุสแล้วก็มีฟิลโฟเดนที่เป็นดาวรุ่ง ส่วนลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปในปีนั้นน่ะคือเครื่องยนต์ที่ขับด้วยศรัทธา และก็เชื่อในระบบเดียวกันจนกลายเป็นพลังมหาศาล โดยที่เกมรับอ่ะก็มีอาริซง ฟานไดโรเบอร์สัน แล้วก็เทรนต์ส่วนกองกลางอ่ะก็เต็มไปด้วยแรงวิ่ง และก็ความทุ่มเท ก็คือแฮนเดอร์สันไวนาดุม ฟาบินโย แล้วก็เจมมิลเนอร์ ส่วนเกมรุกก็คือสามประสานที่เปลี่ยนแปลงหน้าตาของสโมสร ก็คือซาร่ามาเน่ แล้วก็เฟอร์มิโนแล้วลิเวอร์พูลก็เปิดฤดูกาลด้วยความมุ่งมั่นเหมือนโกรธใครมา พวกเขาชนะรวด หก นัดติดยิงไป สิบห้า ลูก และก็เสียเพียงแค่ สาม ลูก รวมถึงเกมที่บุกไปชนะสเปอร์ถึงลอนดอน ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้ต่างกันนัก พวกเขาเปิดซีซั่นด้วยการบุกชนะอาร์เซนอล สอง องศูนย์ แล้วก็ยิงกระจายถึง สิบหก ลูกใน หก นัด แล้วก็เสียเพียงแค่ สาม ลูก สะดุดแค่เกมเดียวตอนเสมอวูฟและในนัดที่ แปด ของฤดูกาลลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซิตี้ เกมนี้หลายคนมองว่ามันคือบททดสอบแรกของทั้งสองระบบ เริ่มเกมอ่ะทั้งคู่ก็ระวังตัวกันสุดขีด ซิตี้อ่ะพยายามเล่นให้แน่นในแดนกลาง ส่วนลิเวอร์พูลรอ press ตัดจังหวะสวน ฝั่งซิตี้อ่ะมีปัญหากับการรับมือซาร่าอย่างเห็นได้ชัด ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเดยันลอฟเรนก็เหมือนกลับมาเกิดใหม่ เก็บทุกลูกของแมนซิตี้ได้อย่างยอดเยี่ยม เกมนี้มันมีจุดเปลี่ยนเล็กๆ แต่มาสำคัญมากก็คือช่วงท้ายเกมแมนซิตี้ได้จุดโทษจากจังหวะที่ฟานไดอ่ะฟาวซาเน่แฟนบอลหลายคนมองว่ามันไม่ควรเป็นจุดโทษ แต่สุดท้ายริยัดมาเลสก็ยิงข้ามคานอย่างเหลือเชื่อ และเสียงเฮของแอนฟิลด์มันก็ดังขึ้นเหมือนพวกเขายิงประตูชัยได้ แล้วก็จบแบบไร้สกอร์เสมอไป ศูนย์ศูนย์ และหลังจากนั้นก็ผ่านไป สิบ นัด ทั้ง สองทีมเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใคร แต้มแทบจะเท่ากัน แล้วความมั่นใจก็เต็มร้อยทั้งคู่ และทุกคนที่ดูพรีเมียร์ลีกก็เริ่มรู้แล้วว่าฤดูกาลนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกจะถูกตัดสินระหว่าง สอง ทีมเนี่ยเท่านั้น ในเวลานั้นน่ะสำหรับเพื่อนผมหรือแฟนหงทุกคนความมั่นใจเนี่ยมันมาเต็ม ส่วนมากก็จะบอกว่าปีนี้เราสู้ได้แน่ ซึ่งถ้าให้พูดถึงความมั่นใจโดยเฉพาะของผู้ชายมันก็ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหรือเบ้าหน้าเพียงแค่อย่างเดียวหรอก บางทีมันอยู่กับเรื่องเล็กๆ อย่างเรื่องขนกับเรื่องความสะอาดนี่แหละ มีผลสำรวจของยูกัฟบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงชอบผู้ชายที่ตัดแต่งขนให้เรียบร้อย คือไม่ต้องถึงกับโกน skinhead แค่มีการดูแลก็พอ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ชอบแนวธรรมชาติ แต่ทุกคนก็เห็นตรงกันว่ามันต้องสะอาด เพราะสุดท้ายอ่ะขนมันไม่ใช่ปัญหา ความสกปรกต่างหากที่เป็นปัญหา ผลสำรวจอ่ะชี้ว่าผู้หญิงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้คะแนนสูงกับผู้ชายที่ดูแลตัวเองให้สะอาดแล้วก็มีกลิ่นกายที่ดี พูดง่ายๆก็คือสะอาดชนะหล่อ และทั้งหมดนี้แหละก็คือจุดที่ไข่กุมมิ่งเขาเข้าใจ ถ้าอยากโกนก็ได้ หรือถ้าแค่อยากเล็มเขาก็มีหวีรองให้ สอง ระดับ ใช้ง่ายปลอดภัยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับระบบ Safe-Tech คือไม่บาดผิว และตอนนี้ก็ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ส่วนถ้าอยากสะอาดก็มีไข่ cleanser ให้ ล้างได้ลึกสดชื่นไม่แสบมีกลิ่นหอม มีทั้งสูตรเย็นแล้วก็อุ่น ขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะจัดแพ็คคู่ก็ได้ก็คุ้มอยู่ ในโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด เพียง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาท นี่แหละก็คืออาวุธเสริมความมั่นใจ ที่ผมแนะนำให้ทุกคนอ่ะควรมีผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ เพราะสุดท้ายความมั่นใจไม่ได้มาจากหน้าตา แต่มาจากการดูแลตัวเองให้ดีพอ ท่านใดสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป ขอขอบคุณไข่กุมมิ่งมากครับ และจุดเปลี่ยนแรกของการแย่งแชมป์ก็เริ่มต้นในเดือนถัดมา ก็คือในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นซิตี้ก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่ เหมือนทุกอย่างจะเป็นไปตามแผน แต่ฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอน ในวันที่ แปด ธันวาคม พวกเขาบุกไปแพ้เชลซี ศูนย์สอง ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกในลีก และก็สิ้นสุดสถิติไร้พ่าย ยี่สิบเอ็ด นัด และอีก สอง สัปดาห์ต่อมา เขาก็กลับมาเล่นที่เอติฮัดสเตเดียม แมนซิตี้ก็โดนคริสตัลพาเลซบุกมาพลิกชนะถึง สามสอง โดยลูกยิงไกลของแอนดรอส ทาวเซนที่พุ่งเสียบสามเหลี่ยม แล้วก็กลายเป็นหนึ่งในประตูแห่งฤดูกาล และแค่สัปดาห์ต่อมา พวกเขาก็แพ้อีก โดยที่โดนเลสเตอร์ซิตี้ยิงประตูชัยสุดสวยจากริคาโดเปเรล่า สี่เกมแพ้ สาม เกม มันอาจดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุสำหรับทีมใหญ่ แต่สำหรับซิตี้มันคือสัญญาณที่เตือนว่ามันใกล้วิกฤตแล้ว ความมั่นใจมันเริ่มสั่น แนวรับเริ่มเสียจังหวะเอง แดนกลางก็ไม่คมเหมือนเดิม และคู่แข่งก็กล้าเปิดหน้าเล่นกับพวกเขาแบบไม่กลัวอีกต่อไป และในช่วงเดือนเดียวกันลิเวอร์พูลไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านไป ในตอนนั้นเขาไม่ได้รักษาแค่ฟอร์ม แต่พวกเขาสร้างแรงกดดันให้กับทุกทีม พวกเขาชนะรวดตลอดเดือนนั้น และจุดพีคก็คือวันที่ สามสิบ ธันวาปี สองพันสิบแปด ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลถล่มอาร์เซนอลไป ห้าหนึ่ง สามตัวรุกยิงกันครบ แล้วเฟอร์บิโนก็กดแฮตทริกได้ในเกมนั้น บรรยากาศตอนนั้นน่ะมันชัดเจนมากว่านี่คือทีมที่ไม่ได้แค่ลุ้น top four อีกต่อไปละและเกมบิ๊กแมตช์ชี้ชะตาที่เอติฮัดสเตเดียมก็เดินทางมาถึงในวันที่ สี่ มกราคมปี สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์อ่ะกำลังวิ่งฉิวอยู่บนเส้นทางไร้พ่ายนำซิตี้อยู่ เจ็ด แต้ม และกำลังจะกลายเป็นทีมแรกในรอบ สิบห้า ปี นับจากยุค The Invincible ของอาร์เซนอลที่มีทั้งลุ้นแชมป์แล้วก็ไร้พ่ายไปพร้อมกัน และเกมมันก็คิกออฟและในนาทีที่ สิบเจ็ด มันก็คือนาทีแห่งประวัติศาสตร์ซาดิโอมาเน่เนี่ยยิงไปชนเสา และบอลก็เด้งมาที่หน้าประตู เป็นจอห์นสโตนที่เตะบอลไปอัดเอเดอร์ซอน บอลเด้งย้อนกลับกำลังจะข้ามเส้นไป ซาร่าก็กำลังวิ่งเข้ามาชาร์จ แต่สโตนพลิกตัวกลับมาทัน แล้วก็เคลียร์บอลออกจากเส้นได้อย่างหวุดหวิด เทคโนโลยี goal line บอกว่าลูกบอลยังไม่ข้ามเส้น ห่างแค่ ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร และนั่นก็คือระยะที่เปลี่ยนชะตาของทั้งฤดูกาล แล้วมาในนาทีที่ สามสิบเอ็ด จอห์นสโตนก็จ่ายบอลคืนหลังให้กอมปานีสั้นไป บอลกลิ้งไปเข้าทางซาร่า ถ้าหากเขาแตะได้อีกเพียงแค่ก้าวเดียว เขาจะหลุดอย่างแน่นอน แต่กอมปานีตัดสินใจพุ่งเสียบ แล้วซาร่าก็ล้มลง ทั้งสนามก็ตะโกน แต่กรรมการให้แค่ใบเหลือง แฟนลิเวอร์พูลโวยทุกคนว่าทำไมไม่ใช่ใบแดง และภาพช้าในภายหลังมันก็บอกทุกอย่าง มันคือจังหวะที่ผู้ตัดสินนะต้องตัดสินใจเพียงแค่เสี้ยววิ แต่ถ้าตัดสินใจพลาดทุกอย่างในฤดูกาลนี้มันอาจจะจบลงได้ และในนาทีที่ สี่สิบ บอลก็เริ่มจากเอมิลิกลาป็อกเปิดยาวทะลุแนวหลัง ซาเน่สปีดหนีรอบเลนเข้ากรอบเขตโทษได้ แล้วเขาก็เปิดยัดเข้ามาเป็นอาริซองที่ปัดไว้ได้ แต่มันก็ยังไม่พ้นอันตราย แล้วบอลก็มาอยู่ที่เบร์นาโดซิลวา แล้วก็เปิดยัดเข้ามา บอลมาถึงอากูเอโรเขาจับด้วยขวา แล้วก็แตะทีนึง แล้วก็ยิงในมุมแคบ แบบที่ไม่น่าจะยิงได้ แต่สุดท้ายกุลก็คือกุล บอลมันเข้าเสาแรกแบบเต็มแรงแมนเชสเตอร์ซิตี้นำ หนึ่งศูนย์ เสียงเจ้าบ้านในเอติฮัดมันก็เฮทั้งสนาม เริ่มต้นครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมง่ายๆและในนาทีที่ หกสิบสี่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็เปิดด้วยซ้ายข้ามแนวรับไปทั้งหมดโรเบอร์สันนะสอดมาพอดี แล้วก็ตบบอลเข้ากลาง เป็นเฟอร์มิโนที่โหม่งโล่งๆ แล้วเขาก็ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง แต่ความหวังมันก็อยู่ได้แค่แป๊บเดียว พอในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง สเตอร์ลิงอ่ะลากสวนกลับเร็ว แล้วก็แทงให้เลรอยซาเน่หลุดมาทางซ้าย เขายิงเลียดชนเสาเข้าไป อเลซอนพุ่งสุดตัวแต่มันไม่ถึงซิตี้นำอีกที สองหนึ่ง และเสียงในเอติฮัดก็ดังระเบิดอีกรอบ และช่วง สิบ นาทีสุดท้ายลิเวอร์พูลก็บุกหนัก ซาร่าได้ยิงเต็มข้อ แต่เอเดอร์สันก็เซฟได้อย่างเหลือเชื่อ ส่วนอีกฝั่งอากูเอโรก็เกือบปิดเกมได้ แต่เป็นอาริซองที่อ่านเกมไม่ดีกว่า และทุกวินาทีตอนนั้นก็คือการสู้ด้วยหัวใจทั้งคู่ และเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สองหนึ่ง และชัยชนะในเกมนั้นมันไม่ใช่แค่ สาม แต้มธรรมดา ซิตี้หยุดสถิติไร้พ่ายของลิเวอร์พูลและไล่มาเหลือแค่ สี่ คะแนน เพราะถ้าลูกยิงของมาเน่ในนาทีที่ สิบเจ็ด ข้ามเส้นไปอีกนิด ซึ่งมันเพียงแค่ หนึ่ง มิลลิเมตร เราอาจได้เห็นแชมป์ไร้พ่ายทีมที่ สอง ในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกก็ได้ แต่ฟุตบอลมันก็ไม่เคยใจดีไง เพราะเส้นทางการไปสู่ตำนานน่ะมันง่ายซะที่ไหนกัน แล้วเวลาก็ผ่านไปถึงช่วงท้ายฤดูกาลก็คือ สิบ นัดสุดท้าย เอาจริงๆ ตอนนั้นแฟนบอลทีมอื่นเนี่ยก็ยังลุ้นตาม สอง ทีมนี้ว่าใครจะได้แชมป์และความผิดพลาดแม้เพียงหนึ่งแต้มก็อาจจะเปลี่ยนสถานการณ์ได้ทั้งหมด หลังแพ้ที่เอติฮัดลิเวอร์พูลยังคงเล่นได้ดี แต่โชคเริ่มจะไม่เข้าข้างพวกเขาแล้ว โดยที่ สอง สัปดาห์หลังเกมนั้นน่ะพวกเขาเปิดบ้านพบเลสเตอร์ แล้วเขาก็นำเร็วตั้งแต่นาทีที่ สาม จากซาดิโอมาเน่แต่ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์หลุดกับดักล้ำหน้าแล้วก็ยิงตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง จบเกมก็เสีย สอง แต้มแบบที่ไม่ควรเสีย และเกมถัดมาก็ไปเยือนเวสต์แฮมแล้วมันก็บทเดิมลิเวอร์พูลยิงนำก่อนจากมาเน่แต่สุดท้ายก็โดนอันโตนิโอยิงตีเสมอ แล้วก็จบเกม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยศึกแดงเดือดที่โอลด์แทฟฟอร์ดในเกมนี้นักเตะทั้งสองฝ่ายเจ็บกันค่อนข้างเยอะ รูปเกมก็ฝืดแล้วก็อึดอัด แล้วก็จบด้วย ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มาถึงเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คในเกมนี้ซาร่าได้หลุดเดี่ยว สอง ครั้งแต่ยิงไม่เข้าเลย จบเกมเสมอไป ศูนย์ศูนย์ และนี่ก็คืออีกนัดหนึ่งที่ทำแต้มหล่นแบบเจ็บปวดใจ ผลคือเสมอ สี่ นัดใน หก เกม ซึ่งใน สาม เกมนั้นเป็นเกมที่ควรได้ เก้า แต้ม แต่กลับมาได้เพียงแค่ สาม แต้ม และโมเมนตัมก็เริ่มหลุดไปทีละน้อยในทางกลับกันฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เคยสะดุด ก็คือ สอง สัปดาห์หลังเกมชนะลิเวอร์พูลพวกเขาบุกแพ้นิวคาสเซิลของราฟาเอลเบนิเตส สองหนึ่ง แต่จากจุดนั้นเครื่องจักรเป๊ปก็เริ่มเดินเต็มกำลัง พวกเขาชนะรวดใน สิบสี่ นัดสุดท้าย โดยที่ไม่หลุดแม้แต่แต้มเดียว ชนะอาร์เซนอล สามหนึ่ง ถล่มเชลซี หกศูนย์ เฉือนชนะสเปอร์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็บุกโอลด์แทฟฟอร์ดชนะแมนยู สองศูนย์ โดยที่ทุกเกมมาเหมือนซ้อมทุกจังหวะถูกควบคุมอย่างแม่นยำต่อให้เกมตื้อแค่ไหนพวกเขาก็ยังมีอากูเอโรหรือริยัสมาเลสช่วยปลดล็อกได้เสมอแต่เส้นทางสู่แชมป์ก็ไม่เคยง่าย โดยในวันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า เกมรองสุดท้ายของฤดูกาลลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้ พวกเขาแข่งก่อนซิตี้หนึ่งวัน แล้วก็บุกไปเยือนนิวคาสเซิล โดยที่เหลือเวลาแค่ไม่ถึง ห้า นาที สกอร์ตอนนั้นยังเสมออยู่ สอง ประตูต่อ สอง แต่ในนาทีที่ แปดสิบหก ชาคิริก็เปิดฟรีคิกจากฝั่งขวา แล้วก็เป็นดีวอกโอริกี้หม่งเข้าไปลิเวอร์พูลนำ สามสอง เสียงเฮดังลั่นเหมือนสนามจะถล่ม พวกเขาขึ้นนำเป็นจ่าฝูง และเกมก็จบลง แม้รู้ว่าชะตาของพวกเขาอ่ะไม่ได้อยู่ในมือ แต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อ เชื่อว่าปาฏิหาริย์อาจจะเกิดขึ้นได้ตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายของฤดูกาล และวันถัดมาก็เป็นแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบอะสกอร์มันยังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ เกมมันเหมือนตันจนทั่วสนามเริ่มหายใจไม่ค่อยทั่วท้องแล้ว และในเวลานั้นลูกบอลมันก็ป้วนเปี้ยนอยู่ที่กลางสนามแมนซิตี้ไม่รู้จะบุกยังไง แล้วบอลมันก็กลิ้งมาหาเวงซองกอมมานีเขาลังเลว่าจะยิงหรือไม่ยิงดี แล้วก็มีเสียงจากมานั่งข้างสนามเป๊ปตะโกนสุดเสียงว่า don't shoot แต่กอมมานีเขาไม่สนเขายิง แล้วบอลมันก็พุ่งเสียบสามเหลี่ยมแบบโคตรเวอร์เหมือนทุกอย่างมันเขียนบทมาไว้อยู่แล้ว สนามแตก แล้วมันก็เปลี่ยนเส้นทางของถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยสมบูรณ์ และหลังเกมเป๊ปก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมตะโกนว่า don't shoot เพราะเขาไม่เคยยิงเข้าจากระยะนั้นเลยตลอดชีวิตของเขา แต่เขาก็ยิงมัน และเขาก็ยิงเข้า นั่นคือสิ่งที่กัปตันทำในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของฤดูกาล และในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า ทั้งเมืองแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลก็หยุดหายใจพร้อมกัน และเชื่อผมเถอะวันนั้นแฟนบอลทีมอื่นก็จะเปิดดู สอง คู่นี้ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นสองสนาม สอง เรื่องราว เริ่มเตะในเวลาเดียวกันลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอวูฟส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนไบรตัน สถานการณ์ตอนนั้นน่ะซาซิตี้สะดุดแค่เสมอ แล้วลิเวอร์พูลชนะถ้วยก็จะเดินทางไปที่แอนฟิลด์ทันที แล้วเสียงเฮแรกมันก็ดังขึ้นที่เมอร์ซีไซด์ในนาทีที่ สิบเจ็ด ซาดิโอมาเน่ยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในขณะเดียวกันที่ชายฝั่งตอนใต้ไบรตันได้ลูกเตะมุมปาสคาลโกสเปิดเข้ามา แล้วก็เป็นเกนเมเร่มงให้ไบรตันขึ้นนำซิตี้ หนึ่ง ศูนย์ ในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด และเป๊ปก็ถึงขั้นถอดแจ็คเก็ตออกด้วยอารมณ์ร้อน แต่ที่แอนฟิลด์ทั้งสนามมาระเบิดเสียงเฮ และแฟนบอลก็ตะโกนว่า we are top of the league แล้วกล้องก็ถ่ายทอดสดจับภาพแฟนลิเวอร์พูลหลายคนยกมือสวดภาวนา และหลายคนก็เริ่มเชื่อว่าขอให้ปีนี้เป็นปีของเราเถอะแต่ความฝันมันก็อยู่ได้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น เพราะแมนซิตี้เริ่มเล่นลูกสั้นแบบที่เขาถนัด และเพียง แปดสิบสาม วิต่อมา เซอร์กิโอ อากูเอโรก็ยิงตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และต่อมาในนาทีที่ สามสิบแปด ลาป็อกก็หม่งให้ซิตี้นำไปอีก สองหนึ่ง และนาทีที่ หกสิบสาม ริยัดมาเลสก็ใช้ท่าไม้ตายของเขาก็คือ การหลอกยิงในจังหวะแรก แล้วก็ยิงในจังหวะที่ สอง แล้วบอลมันก็เข้าประตูไปอย่างสุดสวย แล้วก็ปิดท้ายด้วยฟรีคิกของอิลคายกุนโดกัน และแมนซิตี้ก็จบ สี่หนึ่ง อย่างเด็ดขาดภาพตัดไปที่ม้านั่งสำรอง เป๊ปหันไปยิ้มดีใจกับอาร์เตต้า และพวกเขาก็รู้ทันทีว่าในที่สุดปีนี้ก็เป็นของเขา เสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้นที่ชายฝั่งใต้ แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ส่วนที่แอนฟิลด์เสียงเฮก็เริ่มจาง ลิเวอร์พูลชนะวูฟ สองศูนย์ จบรองแชมป์ แฟนบอลเต็มสนามยืนขึ้นปรบมือ พวกเขาเสียดายแต่ไม่เสียใจ เพราะคะแนนเนี้ยมากพอที่จะเป็นแชมป์ในทุกฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก ยกเว้นปีนี้ปีเดียว และหลังเกมคล็อปป์ก็ยิ้มบางๆและพูดกับนักข่าวว่า เราทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว แล้วผมก็ภูมิใจกับทีมนี้มาก และในห้องแต่งตัวก็ไม่มีน้ำตา มีเพียงความเงียบแล้วก็คำพูดของนักเตะลิเวอร์พูล พวกเขาพูดว่าอย่ารู้สึกเสียใจ เพราะพวกเรายังไม่ได้จบเพียงแค่เท่านี้ และพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า มันก็ปิดฉากลงด้วยศึกแชมป์ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก แมนซิตี้ชนะ สามสิบสอง เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิง เก้าสิบห้า เสีย ยี่สิบสาม มี เก้าสิบแปด คะแนน ปิดฤดูกาลด้วยสถิติชนะ สิบสี่ นัดรวดแบบไร้ที่ติ และนี่ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะระบบที่เป๊ปสร้างขึ้นมา ส่วนลิเวอร์พูลจบตามหลังเพียงแค่แต้มเดียว ชนะ สามสิบ เสมอ เจ็ด แพ้เพียงแค่นัดเดียว ยิงได้ แปดสิบเก้า ลูก และเสียน้อยที่สุดในลีกเพียง ยี่สิบสอง ลูก และสองแนวรุกอย่างซาดิโอมาเน่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ครองตำแหน่งดาวซัลโวร่วมกันที่ ยี่สิบสอง ประตู รวมกันยิงถึง สี่สิบสี่ ลูก ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อและความต่อเนื่อง และถึงพวกเขาจะไม่ได้แชมป์ลีกในวันนั้น แต่ลิเวอร์พูลก็ได้บางสิ่งที่มันล้ำค่ากว่า ก็คือจิตใจของผู้ชนะ และเพียง ยี่สิบ วันต่อมา พวกเขาก็กลับขึ้นสู่เวทีที่ใหญ่กว่า คว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ หก ที่กรุงมาดริดด้วยการเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สองศูนย์ และเสียง You Will Never Walk Alone ก็ดังขึ้นอีกครั้งกลางค่ำคืนแห่งการชำระความพ่ายแพ้ และจากน้ำตาของฤดูกาลก่อน ก็กลายเป็นรอยยิ้มของการเกิดใหม่ และหนึ่งปีให้หลัง ในฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลก็กลับมาอีกครั้ง แล้วก็ปิดวงกลมของการเดินทางได้สำเร็จ พวกเขากลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยมานานถึง สามสิบ ปี ในปีที่โลกหยุดนิ่งเพราะโควิด แต่หัวใจแฟนหงส์ทั่วโลกกลับเต้นแรงที่สุด ฤดูกาลปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องของสองสโมสร แต่มันคือละครฟุตบอลระดับประวัติศาสตร์ที่ทั้งโลกต้องออกมามีส่วนร่วมในบทสนทนา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างลิเวอร์พูลของคล็อปป์กับซิตี้ของเป๊ปเนี่ยคือการยกระดับมาตรฐานของฟุตบอลอังกฤษให้ไปไกลกว่าที่เคยมีมา จอห์นเบิร์นเมอร์ด็อกจาก Financial Times เนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลของคล็อปป์เนี่ยคือทีมที่ดีที่สุดอันดับสองของอังกฤษในศตวรรษนี้ ปัญหาเดียวของพวกเขาคือดันมาอยู่ในยุคเดียวกับทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก และริชาร์ดมอร์แกนจาก Sky Sports ก็เคยเขียนในบทวิเคราะห์ว่าเกมที่เอเตฮัดและเสี้ยวมิลลิเมตรของลูกบอลคือสิ่งที่ตัดสินแชมป์ในปีนั้น มันไม่ใช่แค่โชค แต่มันคือความสมบูรณ์แบบของรายละเอียด และนักวิเคราะห์ยุคนั้นก็พากันพูดตรงๆว่าปีนั้นฟุตบอลอังกฤษไม่ได้วัดกันที่แท็กติกอีกต่อไป แต่วัดกันที่ความแม่นยำระดับจุลภาค ทุกจังหวะ ทุกการสื่อสาร ทุกระยะวิ่ง ล้วนมีผลต่อแต้มสุดท้าย แล้วเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าลิเวอร์พูลคือคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดที่ผมเคยเจอมาในชีวิตผู้จัดการทีม ส่วนเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าซิตี้คือทีมที่ดีที่สุดในโลก แล้วเราก็คือทีมที่พยายามทำให้พวกเขาต้องใช้ทุกอย่างที่มี และแกรี่เนวิลก็พูดถึงปีนั้นว่า มันคือการแย่งแชมป์ที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่มีดราม่าไม่มีเกมจิตวิทยา มีแต่ฟุตบอลคุณภาพสูงสุด สอง แบบที่ปะทะกันแบบตรงๆ ส่วนเจมี่กาลาเกอร์ก็เสริมไว้ในรายการ Sky Sports ว่า นี่คือฤดูกาลที่เปลี่ยนพรีเมียร์ลีกจากลีกของความเร็วและความแรงไปสู่ลีกของความคิดและความละเอียด และนี่ก็คือฤดูกาลที่ฟุตบอลอังกฤษแตะจุดสูงสุดของคำว่าคุณภาพความเสมอภาคและแรงผลักดันสองทีมอ่ะต่างกันในแนวทาง แต่เหมือนกันในจิตวิญญาณของความสมบูรณ์แบบหนึ่งทีมเชื่อเรื่องโครงสร้างและรายละเอียด ส่วนอีกทีมเชื่อในหัวใจและศรัทธา โดยทั้งคู่ร่วมกันนิยามใหม่ให้คำว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้หมายถึงการไม่พลาดเลย แต่มันคือการไม่หยุดพัฒนาแม้จะพลาดเพียงแค่แต้มเดียวก็ตาม และนี่ไม่ใช่ฤดูกาลของผู้แพ้ แต่มันคือฤดูกาลของสองตำนานที่ยกระดับฟุตบอลอังกฤษขึ้นไปอีกขั้นในฤดูกาลที่ไม่มีวันถูกลืม และนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดี